สวัสดีครับ อยู่กับครูเชียร์สอนเด็กไทยให้เก่งดนตรีนะครับ วันนี้จะมาสอนกลองชุดในเพลงฝนตกที่หน้าต่างของพี่เสกโลโซครับผมลูกส่งแรกเลย เราเล่น and four and นี่ง่ายๆครับ ไปไปลูกส่งที่ สอง เล่น four e and นะครับ เล่น four e and แบบนี้ นะตีเป็นจังหวะทอนลูกส่งครับ ต่อไปไปลูกส่งที่ สาม ครับผม ลูกส่งที่ สาม เล่นแบบนี้ one and two and three and four and one ลูกส่งที่ สี่ เล่นแบบนี้ one and two and three and four and one ลูกส่งที่ ห้า เล่นแบบนี้ one and two and three and up four and up one ลูกส่งที่ หก one and two and three four ลูกส่งที่ เจ็ด one and two and three four and one ลูกส่งที่ แปด นะครับ เต็มเต็มห้องเลยแบบนี้ครับ one and two and three and four and one และลูกส่งสุดท้ายลูกส่งที่ เก้า one and two and three ลองไปฝึกซ้อมกันดูครับผม